นิยายเสียงเรื่องเมื่อลมพัดผ่าน อี พี ที่สาม ยายของประกุดแต่ง นาทีตกใจมากที่เขาเห็นสายลมชัดๆ เขาเลยพูดกับสายลมว่า อย่ามาหลอกมาหลอนผมเลย บุญผมก็ทำให้แล้ว สายลมเลยบอกว่า เราไม่ได้หลอกหลอนนายนะ เราแค่ไม่มีเพื่อน เราขอนั่งเล่นด้วยสิ ขอบใจนายมากนะที่ทำบุญให้ นายทำอะไรอยู่หรอ นาทีก็กล้ากลัวแล้วตอบไปว่า ผมกำลังจะเขียนนิยาย สายลมบอก นายก็เขียนไปสิ เราก็แค่นั่งมองเฉยๆ นาทีตอบว่า ใครจะเขียนออกล่ะ หมาให้เห็นตัวเป็นๆอย่างนี้ เออ ผมก็อยากจะถามจริงๆ ทำไมผีถึงชอบใส่ชุดขาวกันนัก สายลมเลยบอก ไม่รู้เหมือนกันก็มีแค่ตัวเดียวนี่แหละ หรือว่านายจะทำบุญส่งมาให้ สีอื่นก็ได้นะ เราไม่ติดหรอก นาทีบอก ได้ด้วยเหรอ สายลมตอบว่า ทำไมจะไม่ได้ล่ะ พรุ่งนี้นายก็ลองทำบุญให้เราดูสิ จะได้รู้ว่าเราเปลี่ยนชุดได้หรือเปล่า นาทีก็กล้ากลัว เขาพยายามที่จะแต่งนิยายต่อ แต่ว่าก็ยังคิดไม่ออกสักที นาทีเลยบอกกับสายลมว่า คุณมัวแต่นั่งมองผมแบบนี้ ผมแต่งนิยายไม่ได้เลย ก็กล้ากลัวไปหมดแล้ว สายลมบอกว่า จะกลัวทำไม นายก็แต่งเรื่องผีอยู่แล้วนี่ เราแค่เหงาไม่มีเพื่อน นานๆทีจะมีคนเห็นเราสักที นาทีเลยถามไปว่า คุณอยู่ที่นี่มานานแล้วหรอ สายลมตอบว่า ไม่รู้สิ นานมากแล้วที่อยู่ที่นี่ เราอะเป็นคนกว้างขวางมากเลยนะ รู้จักผีแถวนี้เกือบหมดเลย พระภูมิเจ้าที่แต่ละบ้านก็รู้จักกันดีด้วย นายอยากรู้ไหมล่ะ ว่าที่ไหนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะเมาให้นายฟัง นาทีสายหน้าเราบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ผมไม่ได้อยากสนิทกับคนกับพวกผีแถวนี้หรอก สายลมเลยบอก อืม ไม่เล่าก็ไม่เล่า นายแต่งนิยายไม่ได้แล้วนี่ นั่งคุยกับเราเป็นเพื่อนหน่อยสิ หรือว่าง่วงแล้ว แต่ดูท่านายยังไม่ง่วงหรอก เราอยู่ตนเดียวน่ะ เหงามากเลยนะ นาทีเลยถามว่า แล้ว คุณไม่มีญาติที่ไหนหรอ สายลมส่ายหน้า ไม่มีหรอก เราอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้ว ตอนที่เป็นคนเราก็จำไม่ได้แล้วว่า เราเป็นใครหรือทำอะไรมาก่อน นาทีพยักหน้ารับ งั้นคุณก็เป็นเจ้าที่ความจำเสื่อมนะสิ สายลมบอกว่า เราไม่ได้ความจำเสื่อมหรอก แต่เราคงอยู่ที่นี่มานานมากแล้วจริงๆ จนจำอะไรไม่ได้เลยต่างหาก แล้วนายล่ะ เราไม่เคยเห็นนายเลย เมื่อก่อนนายไปอยู่ที่ไหนมา นาทีเลยบอกว่าเมื่อก่อน ผมอยู่ในเมืองน่ะ ก็ทำงานแบบนี้แหละ ไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้วผมก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ เพราะเห็นว่าสงบดี จะได้ทำงานได้สะดวก แต่ดันมาเจอคุณซะก่อน ตอนนี้ก็กล้ากลัวเลย ไม่นึกไม่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้มานั่งคุยกับผีตัวเป็นๆแบบนี้ สายลมหัวเราะ อ้าว แล้วคุณไม่ได้พาครอบครัวหรือว่าแฟนของคุณมาด้วยหรอ ผมเห็นแค่คุณมีแค่ผู้ช่วยกับแม่บ้านแค่สองคนเอง นาทีบอกว่าผมไม่มีแฟนไม่ผมไม่มีครอบครัวหรอก ผมเป็นคนโสดสนิทนี่แหละ ชีวิตนี้ก็ทำแต่งานนี่แหละ ไม่หวังจะมีแฟนที่ไหนหรอก สายลมพยักหน้ารับ อืม วันนี้ก็ดึกแล้ว งั้นคุณพักผ่อนเถอะ ผมกลับไปเฝ้าที่ศาลของผมดีกว่า แล้วสายลมก็หายตัวไป นาทีถึงกับตกใจที่เห็นสายลมหายตัวไปต่อหน้าต่อตาของเขา เขาได้แต่เอามือตบหน้าอก โอ้ย ไม่นึกมาฝันว่าจะได้เจอผีตัวเป็นๆแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่ เรื่องที่เราแต่งยิ่งจะน่ากลัวกว่าเรื่องจริงที่เห็นวันนี้ซะอีก นาทีได้แต่ส่ายหน้าแล้วไปนอนอยู่ข้างๆมด พรุ่งนี้สงสัย จะต้องซื้อชุดใหม่ให้คุณผีสายลมแล้วล่ะ เอาสีอะไรดีนะ เดี๋ยวตื่นแล้วค่อยให้มดไปซื้อละกัน แล้วนาทีก็หลับไป เช้าวันต่อมา นาทีก็ขอให้ป้าอินใจทำกับข้าว เพื่อจะนำไปใส่บาตร เขาก็ระลึกถึงสายลม แล้วคราวนี้เขาก็เลยบอกมด ให้ไปหาซื้อเสื้อผ้าให้หน่อย มดถึงกับงง อะไรกันพี่นาที เสื้อผ้าพี่ตั้งเยอะแยะแล้ว โอ้โห แล้วพี่นี่อยากได้อะไร สีสันสดใสสีพาสเทลเชียว นาทีเลยบอกว่า เธอน่ะให้ไปซื้อให้ก็ไปซื้อเถอะ ซื้อเสร็จแล้วก็ไปทำบุญให้คนนี้ด้วยนะ เอาเสื้อผ้าไปถวายที่วัดด้วย มดถึงกับงง อ่าๆเดี๋ยวผมไปทำให้ละกัน นาทีมายืนจ้องอยู่ที่ศาลของสายลม อืม ปัดกวาดเช็ดถูสักหน่อยก็คงจะดี ดูสิ มีฝุ่นด้วย นาทีก็เลยตะโกนเข้าไปในศาล สายลม สายลม คุณตื่นหรือยังอะ สายลม ก็แวบเข้ามาอยู่ข้างๆของนาที ผมอยู่ตรงนี้ ผมไม่ได้นอน คุณมีอะไรเหรอ นาทีถึงกับตกใจ คุณออกมาตอนกลางวันได้ด้วยเหรอ สายลมบอกว่า ผมก็ออกมาได้ตลอดเวลานั่นแหละ คุณจะตกใจอะไรกันนักกันหนา เราทำความรู้จักกันแล้วนะ นาทีบอกว่าก็คนยังไม่ชินนี่ อะ ผมบอกให้ลูกน้องผมไปซื้อชุดใหม่ให้แล้ว เดี๋ยวตอนเย็นคุณก็ใส่ชุดใหม่แล้วกัน สายลมบอกว่าขอบใจนายมากนะ นายนี่มีน้ำใจจริงๆเลย นายว่างหรือเปล่าล่ะ เข้าไปเล่นที่ศาลของเราสิ นาทีส่ายหน้า ไม่เป็นไรหรอก ผมเกรงใจ เดี๋ยวผมขึ้นไปทำงานผมต่อแล้วกันนะ สายลมพยักหน้า อืม ก็ได้ เดี๋ยวตอนเย็นๆ เดี๋ยวเราไปหานายใหม่นะ แล้วสายลมก็แวบหายไป นาทีก็กลับขึ้นมาทำงานต่อ ป้าอินใจที่เห็นนาทีเดินเข้ามาแล้ว ก็เลยถามว่า เมื่อกี้คุณนาทียืนคุยกับใครอยู่หรอ นาทีเลยบอกว่า ป้าเห็นด้วยหรอ ป้าอินใจบอกว่า ก็เห็นคุณยืนอยู่คนเดียว คุยอยู่คนเดียว ป้าก็นึกว่าคุยโทรศัพท์ นาทีเลยบอก อ๋อ ผมใส่สมอลทอล์กน่ะ ป้า ป้ามีอะไรป้าก็ไปทำเถอะ นาทีก็ขึ้นไปทำงานต่อ เขาไม่กล้าบอกป้าอินใจหรอกว่าเขาคุยอยู่กับพระภูมิเจ้าที่ ไม่งั้นเผื่อป้าอินใจกลัวขึ้นมา ขอลาออกขึ้นมา เขาก็อยู่กับไอ้มดสองคนน่ะสิ เรื่องนี้บอกใครไม่ได้ แม้กระทั่งไอ้มด มันยิ่งใจเสาะอยู่ด้วย มด ไปทำธุระจนถึงตอนเย็น ก็กลับมาบอกกับนาทีว่า ผมทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะพี่ เออ เดี๋ยววันเนี้ยผมไม่นอนกับพี่แล้วนะ ผมจะวิดีโอคอลคุยกับแฟนผม ดูสินอนเป็นเพื่อนพี่อะ วิดีโอคอลคุยกับแฟนไม่สะดวกเลย นาทีเลยพยักหน้าเอาเถอะเอาเถอะ แล้วแต่แกไอ้มด เย็นวันนั้น นาทีทำงานต่อไป ทำจนเพลิน สักพักก็มีคนมาสะกิดหลังเขา เขาถึงกับตกใจ หันไปก็เห็นสายลมยืนอยู่ นาทีเลยบอกว่า คุณมาก็ให้ซุ้มให้เสียงหน่อยสิ ผมหันมาเจอคุณผมก็ตกใจเนี่ย หัวใจวายตายขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ สายลมเลยบอก เป็นอะไรไป นี่คุณดูชุดสิ ทำไมลูกน้องคุณถึงซื้อชุดแบบนี้ให้ผมใส่ล่ะ นาทีเห็นชุด ก็ถึงกับหัวเราะ โอ้โห รสนิยมของไอ้มดนี่ สุดยอดจริงๆเลย ดูสิ มีครบเกือบทุกสีเลย สายลมเลยบอก ผมว่าผมใส่เสื้อขาวเหมือนเดิมก็ยังจะดีกว่าอีก ใส่แบบนี้ รับไม่ได้จริงๆ นาทีบอกว่าใส่ไปก่อนเถอะ แบบนี้ก็ดีดีเหมือนกันนั่นแหละ สายลมถามกับนาทีว่า คุณจะไม่ไปเที่ยวที่ศาลของผมจริงๆหรอ นี่ ข้างในน่ะ ผมจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะ นาทีบอก แล้วที่ศาลของคุณน่ะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบหรือเปล่าล่ะ สายลมบอกว่า ไม่หรอก มันก็เงียบๆเหงาๆนั่นแหละ ทำไมหรอ คุณจะซื้อมาให้ผมหรอ นาทีเลยบอกว่า นี่ เสื้อผ้าใหม่ กับข้าวอะไรผมก็ทำบุญไปให้แล้ว แหม หรือว่าจะให้ผมเผาเป็นกงเต็กให้คุณล่ะ สายลมบอก ก็ดีเหมือนกันนะ มีทั้งรถทั้งบ้าน นาฬิกาบัตรเครดิต ว่างๆคุณก็ลองเผาให้ผมหน่อยละกัน เผื่อผมจะใช้ได้ นาทีหัวเราะ คุณนี่โลภมากจริงๆเลย ผมกำลังทำงานอยู่ คุณอย่าเพิ่งกวนผมสิ สายลมบอกว่างั้นคุณก็ทำงานต่อไปสิ เดี๋ยวผมจะนั่งอยู่ข้างๆคุณตรงนี้แหละ นาทีทำงานไปสักพัก แล้วเขาหันมาถามสายลม คุณเป็นเจ้าที่แถวนี้ คงมีประสบการณ์เรื่องผีเยอะละสิ เดี๋ยวผมแต่งเรื่องนี้เสร็จ เดี๋ยวผมจะถามและสัมภาษณ์คุณดีกว่า เผื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการเขียนเรื่องอื่นต่อ สายลมบอกว่า ได้ คุณอยากเขียนอย่างไร คุณก็ถามผมมาละกัน ผมนอนเล่นรอคุณอยู่ตรงนี้ละกัน ผมไม่กวนคุณแล้ว นาทีก็ทำงานต่อไปจนถึงตีสาม เฮ้ย เสร็จสักทีเรื่องนี้ ส่งต้นฉบับได้ เขาก็ส่งอีเมลไป วันนี้สมควรพักได้แล้ว ปวดเมื่อยตัวจริงๆเลย หันไปอีกที ก็เจอสายลมที่นอนเล่นอยู่บนเตียง นาทีเลยคิดว่า ผีก็หลับเป็นได้ด้วย เขาก็เลยไปนอนอยู่ข้างๆสายลม แล้วเขาก็เผลอหลับไป ในฝัน นาทีเห็นสายลม ที่นอนอยู่ข้างๆเขาแล้วปลุกเขา นี่ นาที นายตื่นสิ เดี๋ยวเราจะพานายไปเดินเล่น นาทีมองไปรอบๆ บรรยากาศไม่คุ้นเลย นี่คุณพาผมมาที่ไหน สายลมยิ้มแล้วบอกว่า นี่ในฝันของนายต่างหาก เราจะพานายไปเที่ยวที่ต่างๆไง นาทีบอกแบบกล้าๆกลัวๆ นี่คุณคงไม่ดึงวิญญาณผมออกจากร่างแล้วกลับเข้าไปไม่ได้หรอกนะ สายลมส่ายหน้า ไม่ นี่คือความฝัน นายอย่าคิดมากสิ มีเราอยู่ทั้งคน สายลมพานาทีไปเที่ยวที่ต่างๆ นี่นายเห็นตรงนู้นไหม เห็นตรงนี้ไหม เขาพยายามแนะนำที่ต่างๆ แปลกใหม่ให้กับนาที นาทีเลยบอกว่า ไหนคุณบอกว่าจะพาไปเที่ยวที่ศาลของคุณไง สายลมพยักหน้า สักพัก ทั้งสองคนก็ว้าไปที่ศาล เป็นยังไงบ้างล่ะ ก็บ้านเรือนไทยดีๆนี่แหละ แต่ผมคิดว่า ผมอยากได้แบบ เป็นคอนโดดีกว่า จะได้มีหลายๆชั้น นาทีหัวเราะ มีที่ไหนเขาทำศาลเป็นแบบคอนโดกันบ้างล่ะ อืม ในนี้ก็กว้างขวางดีนะ ดูสิ เครื่องเรือนต่างๆ แบบโบราณ อุ้ย เห็นแล้วน่ากลัวจริงๆเลย สายลมเลยบอก แหม จะเอาอะไรล่ะ ก็เจ้าของบ้านคนเดิม ก็ไม่ได้ทันสมัยเหมือนกับเดี๋ยวนี้นี่ ถ้านายอยากให้อะไร นายก็ซื้อทำบุญมาให้เราสิ อย่างทีวีตู้เย็น หรือว่าเครื่องเสียง พวกเกม โทรศัพท์เราก็ใช้ได้นะ นาทีเลยบอกว่า คุณนี่จะเป็นผีสมัยใหม่เกินไปแล้วนะ เออ ผมก็เห็นข้างนอก มีทั้งตุ๊กตานางรำ แต่ว่าไม่เห็นมีใครมารำให้ดูเลยล่ะ สายลมเลยบอก ก็แค่ตุ๊กตาน่ะ ไม่ได้มีวิญญาณอะไรมาสิงสถิตสักหน่อย ผมอะอยู่ที่นี่คนเดียว ไม่กล้าเรียกให้คนอื่นมาอยู่ด้วยหรอก เป็นยังไงบ้างล่ะ น่าอยู่หรือเปล่าบ้านของผม นาทีส่ายหน้า มันก็เงียบสงบวังเวงดีนะ แต่ให้ผมมาอยู่ผมคงไม่มาอยู่หรอก ทั้งคู่คุยกันสักพัก สายลมเลยบอกว่า ใกล้สว่างแล้ว เดี๋ยวผมพาคุณกลับไปส่งนะ สักพัก นาทีก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นจากฝัน อ๋อ นี่ใกล้จะหกโมงเช้าแล้วหรอ นอนไปแป๊บเดียวเอง รู้สึกเหนื่อยๆนะ เขาคิดสายลมพาไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ ก็ดีเหมือนกันนะ เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นอะไรแปลกๆแบบนี้เลย หลังจากวันนั้นมา สายลมและนาทีก็สนิทกันขึ้น ตอนที่ทำงาน นาทีตั้งใจทำงานและบางครั้งก็ยังคอยถาม เรื่องเกี่ยวกับโลกแห่งวิญญาณกับสายลมอยู่เลย พอตอนนอน สายลมก็มาเข้าฝันพาเขาไปเที่ยวในที่ต่างๆ นาทีรู้สึกว่ามีเพื่อนเป็นผีนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ ดูสิไม่เงียบเหงาด้วย แล้วทำให้เขาคิดที่จะแต่งนิยายเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมาเยอะแยะเลย อืม นาทีมานั่งคิดอีกที แบบนี้ค่อยทำบุญให้กับสายลมบ่อยๆดีกว่า